สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมหมอเจนะครับแพทย์แผนไทยประยุกต์ธนพลลิมปะอริยกุลนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของบริษัท Thanisiri Group และก็ตัวของโรงงาน Thanisiri Cosmetic กันนะครับว่าเราเป็นยังไงเรามาจากอะไรแล้วเรากำลังจะทำอะไรนะครับในเรื่องของ Thanisiri Group นะครับถูกจัดตั้งเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับ2564นะครับโดยทีมแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยโดยแนวคิดที่ว่าจะทำยังไงให้คนเนี่ยเข้าใจในเรื่องของการใช้สมุนไพรนะครับแล้วก็ใช้สมุนไพรในชีวิตประจำวันให้มากขึ้นนะครับคำตอบอย่างแรก ๆที่ออกมาเลยก็คือตัวของเครื่องสำอางนะครับตัวของเครื่องสำอางเนี่ยเราใช้กันในชีวิตประจำวันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสบู่ แชมพูครีมนวดโลชั่น ครีมบำรุงหน้าครีมทาหน้าเจลล้างหน้าต่างๆพวกนี้นะครับมีการใช้สารเคมีร่วมด้วยแล้วก็บางเจ้าจะมีการใช้สารสกัดนะครับก็แล้วแต่เจ้านะครับซึ่งเราเนี่ยมีแนวคิดที่ว่าเราจะ พยายามที่จะใส่สารที่มีความเป็นธรรมชาติให้ได้มากที่สุดเพื่อลดการใช้สารเคมีนะครับสมุนไพรอย่างง่ายๆที่เราเคยใช้กันในแต่ก่อนนะครับคืออย่างมะกรูดเนี่ยเอามาสระผมอะไรอย่างนี้นะครับขมิ้นชันมาขัดผิว ในการดูแลเป็นเครื่องสำอางแบบโบราณโบราณนะครับพอยุคสมัยเปลี่ยนไปมีการใช้สารเคมีเพิ่มขึ้นมาในการชะล้างฟอกแล้วก็ตัวทำของทำความสะอาดเนี่ย ตัวของสมุนไพรเนี่ยเลยมีบทบาทน้อยลงเราจึงอยากให้ตัวของสมุนไพรเนี่ยมีบทบาทในการใช้ในเรื่องของชีวิตประจำมากขึ้นนะครับรวมไปถึงเรื่องของเครื่องสำอางด้วยนะครับโดยหลักการที่ว่า less chemical แล้วก็ more natural นะครับใช้สารเคมีให้น้อยลงแล้วก็เพิ่มการใช้ธรรมชาติเนี่ยให้มากขึ้นนะครับก็เลยเกิดเป็นแบรนด์ของเรานะครับแบรนด์เครื่องสำอางของเราเนี่ยที่ชื่อว่า Thanisiri Natural นะครับซึ่งเป็นแบรนด์เครื่องสำอางนะครับมีไม่ว่าจะเป็นสบู่เซรั่มบำรุงผิวหน้าเซรั่มบำรุงผมต่างๆพวกนี้นะครับก็เราก็ออกมาเป็นแบรนด์ของตัวเองรวมถึงเปิดโอกาสให้สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะสร้างแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเองเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับโดยเป็นการเปิดรับ OEM นะครับสามารถมาผลิตสินค้าในแบรนด์ของท่านได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีสารสกัดธรรมชาติเนี่ยมาให้เลือกใช้มากมายเลยนะครับถ้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถค้นหานะครับได้ที่ Thanisiri Cosmetic นะครับหรือ www.thanisiri.com นะครับ ก็มีข้อมูลในเรื่องของสมุนไพรนะครับแล้วก็เรื่องของเครื่องสำอางที่เราสามารถผลิตได้นะครับหรือเรื่องของสารเคมีหรือเรื่องของสารสกัดสมุนไพรที่เรามีอยู่นะครับและก็สามารถสั่งมาได้นะครับก็สามารถสอบถามได้ทาง ช่องข้อความนะครับหรือทาง Line @thanisiricosmetic นะครับส่วนในคลิปต่อไปเนี่ยผมก็จะมาเล่าในเรื่องของว่าโรงงานเราเนี่ยสามารถผลิตอะไรได้บ้างนะครับก็สำหรับวันนี้ผมหมอเจขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ